เครื่องจักสานในจังหวัดอ่างทองมีมากมาย วันนี้เราจะมาทำความรู้จักผลิตภัณฑ์ที่เกิดจากกระบวนการทำงานของเครือข่ายองค์ความรู้จังหวัดอ่างทองกันครับ
ครับสวัสดีครับผมขันแก้วแสนมูลประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนหัตถกรรมบ้านตลาดใหม่ตำบลหลักแก้วอำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทองนะครับ เดิมทางกลุ่มเราผลิตตะกร้าหวายเม็ดเซ่ใบใหญ่นะครับสำหรับบรรจุสิ่งของนะครับที่ใช้ได้หลายรูปแบบหลากหลายนะครับเช่นบรรจุสิ่งของเวลาไปตลาดนะครับหรือใส่ขันข้าวหรือ กับข้าวข้าวตอกดอกไม้เวลาไปทำบุญที่วัดครับ ส่วนข้อจำกัดของตะกร้าหวายเม็ดเซ่เป็นตะกร้าหวายที่พบเห็นนะครับในท้องตลาดทั่วๆไปเพราะฉะนั้นแล้วเราทางกลุ่มเราจึงมีแนวคิดที่จะพัฒนาสินค้าผลิตภัณฑ์ขึ้นมาใหม่นะครับ จึงนำหวายและไม้ไผ่นะครับมาสานครับสานลายนะครับเป็นลายเฉลียวลายไทยนะครับเพื่อ ไปสานบนชั้นวางของอเนกประสงค์นะครับได้รับคำแนะนำจากคณะกรรมการเครือข่ายองค์ความรู้ของจังหวัดอ่างทองและทีมอาจารย์จากมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครศรีอยุธยานะครับและสำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดอ่างทองในการขอมปชนะครับสำนักงานพาณิชย์จังหวัดอ่างทองในการตลาดสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดอ่างทองในการประสานงานพัฒนาผลิตภัณฑ์ชั้นวางของอเนกประสงค์นะครับนวัตกรรมผลิตภัณฑ์ที่เรามีการออกแบบใหม่นะครับเป็นชั้นวาง ของอเนกประสงค์ชิ้นนี้นะครับเรามีความคิดสร้างสรรค์นะครับเพื่อประโยชน์ในการใช้งานโดยออกแบบให้สามารถปรับเปลี่ยนนะครับลักษณะการวางได้หลายรูปแบบนะครับเดี๋ยวโดยเป็นการนะครับประหยัดพื้นที่แต่เพิ่มพื้นที่การใช้สอยให้มากขึ้นและยังสามารถนะครับถอดชิ้นส่วนประกอบได้นะครับตัวชั้นหวายอเนกประสงค์ตัวนี้นะครับสามารถขนย้ายได้ง่ายง่ายต่อการขนส่งนะครับออกแบบให้ทันสมัยนะครับเนี่ยสวยงามนะครับไม่ว่าจะวางส่วนไหนของในบ้านก็ไม่ขัดตาเป็นเฟอร์นิเจอร์นะครับตกแต่งนะครับตกแต่งภายในบ้านภายในตัวนะครับเนี่ยชิ้นนี้เราสามารถถอดได้นะครับแล้วเรามาประกอบแบบนี้นะครับ เรามีแม่เหล็กดูดนะฮะ ชิ้นนี้เป็นชั้นวางของอเนกประสงค์ที่สวยงามหรือว่าร้านสปาทั่วไปนะครับที่ต้องการผลิตภัณฑ์ชิ้นนี้นะครับก็ น้ำหนักเบานะประหยัดเนื้อที่ส่วนผลิตภัณฑ์ของเรานะครับไม่มีผลกระทบต่อชุมชนนะครับเช่นเศษหวายเศษไม้ชิ้นเล็กๆนะครับเราก็ให้สมาชิกนะครับ ไปเหลา ทำเป็นไม้จิ้มฟันนะครับเพื่อให้ประโยชน์ ใช้ประโยชน์อย่างคุ้มค่านะครับและอีกอย่างหนึ่งครับเราก็ทำให้สมาชิกแล้วก็ภายในชุมชนเนี่ยมีรายได้ มีรายได้ต่อครอบครัวและมีอาชีพที่ยั่งยืน และสามารถพัฒนาต่อยอดผลิตภัณฑ์สินค้านี้เราได้ตลอดไปนะครับ ส่วนผลิตภัณฑ์ชิ้นที่เราพัฒนาขึ้นมาใหม่ชิ้นนี้นะครับอย่างชั้นวางของอเนกประสงค์นะครับ เรากำลังดำเนินการขอมพชกับสำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดอ่างทองครับ ส่วนช่องทางการตลาดใหม่ของทางกลุ่มนะครับ เราจะวางขายที่ King Power นะครับ แล้วก็วางขายตามร้านเฟอร์นิเจอร์ที่ตกแต่งบ้านนะครับ เช่น Index นะครับ IKEA Living Mall Home Pro นะครับ แล้วก็วางขายตามห้างสรรพสินค้านะครับ ส่วนทางออนไลน์เราจะจำหน่ายทางเว็บนะครับ เว็บไซต์ของออนไลน์ทางในประเทศและต่างประเทศนะครับ เช่น Shopee Lazada Amazon แล้วก็ทางเพจ Facebook นะครับ ชื่อว่าร้านแก้ววิเศษนะครับ แล้วก็จะสร้างคลิปวิดีโอนะครับเพื่อโฆษณานะครับ อย่างแอป TikTok นะครับ แล้วก็วางแผนจะทำภาพนะครับ เพื่อโฆษณาหรือโพสต์อัปเดตนะครับ ในการจำหน่ายผลิตภัณฑ์ของเราต่อไป